ทำเอาคนบันเทิงตกอกตกใจและส่งกำลังใจพร้อมแสดงความเป็นห่วงไปยังคุณแม่ของเบนซ์พรชิตา หลังจากที่เธอตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่คุณแม่ประสบอุบัติเหตุในห้างใกล้บ้าน เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา หลังจากที่คุณแม่ไปซื้อของที่ชั้น 2 ของห้าง และต้องใช้รถเข็นลงจากชั้น 2 ด้วยทางเลื่อน แต่ผลปรากฏว่าล้อรถเข็นไม่ล็อกทำให้รถไถลลงไปด้วยความเร็ว ชนกับร้านค้าด้านล่างซึ่งตัวของคุณแม่นั้นได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและใบหน้ากระแทกเลือดไหลเยอะ และยังมีแผลฟกช้ำหลายจุด ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลถึง 3 วัน ซึ่งตนเองได้เดินทางไปดูที่เกิดเหตุก็ทราบว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลายครั้ง ส่วนทางด้านห้างดังกล่าว ได้มีผู้จัดการของห้างเดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล1ครั้ง และมีการโทรมาสอบถามอาการคุณแม่เพียง1ครั้ง และยังไม่ได้มีการเยียวยาตามที่ได้บอกเอาไว้ ที่ตนตัดสินใจออกมาเล่าเหตุการณ์ของคุณแม่เพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับใครหลายๆคน และอยากให้ทางห้างเองมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของลูกค้าที่มาใช้บริการหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ และมีมาตรฐานในการเยียวยาดูแล ไม่ใช่เพียงแค่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลเพียง1ครั้ง และโทรสอบถามอาการเพียง1ครั้ง เหมือนรอให้ผู้เสียหายแต่ละคนใช้กฎหมาย หรือเอาเรื่องขนาดไหนถึงจะยอมออกมาดูแล นอกจากนี้เบนซ์พรชิตายังได้เผยใบหน้าของคุณแม่ที่ได้รับบาดเจ็บและมีรอยฟกช้ำหลายจุดพร้อมระบุแคปชั่นว่า พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับแม่ตัวเองคือไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะแม่อายุ 75 ปีแล้วตอนนี้คือเดินช้ามากปวดขาปวดหลังไปหมดมีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะไม่อยากให้เกิดกับใครอีกแล้วเราควรทำยังไงดีคะ ขณะที่คนในวงการบันเทิงหลายๆคนตั้งออกมาแสดงความคิดเห็นและแสดงความห่วงใยคุณแม่ของเบนซ์พรชิตาเป็นจำนวนมากค่ะ